เราอยู่ได้ด้วยศีลธรรม ซึ่งจะต้องสมบูรณ์หรือว่าเต็มตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น เราจะต้องชักชวนกันให้กลับมีศีลธรรม แต่ว่าการชักชวนให้มีศีลธรรมนั้นมันเหมือนกับว่าจูงช้างลอดรูเข็ม อาตมาพูดเรื่องนี้36 ครั้งแล้ว ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยังจะต้องทำความเข้าใจกันอีก150 เท่า เดี๋ยวนี้มันมีแต่สิ่งยั่วให้เห็นแก่ตัว
สาธุ
ศีลธรรม ไม่อยู่ในลักษณะขวาจัดหรือซ้ายจัดถ้าขวาจัดหรือซ้ายจัดมันไม่ใช่ศีลธรรม ที่ตรงกลางตรงที่ว่างนั่น เป็นความว่างจากซ้ายจัดขวาจัดมันเป็นศีลธรรม ถ้าอยู่กันอย่างนี้นายทุนก็ไม่เกิดขึ้นในโลกมีแต่เศรษฐีใจบุญ ชนกรรมาชีพผู้เรียกร้องก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกกลายเป็นสัตบุรุษไปหมดมันก็หมดปัญหา ถ้าไร้ศีลธรรมเสียแล้วพรรคการเมืองกี่พรรคกี่พรรคก็ไม่อาจจะพาชาติไปให้พ้นภัยได้เพราะมัวเป็นแต่ศัตรูต่อกันและกันอยู่ร่ำไป ศีลธรรมจะช่วยโลกนี้ได้เพราะมันให้ผลเฉพาะหน้า ให้ผลเมื่อทำเมื่อมี สิ่งที่เรียกว่าบุญนั้น <laughs> ช่วยลับหลัง บางทีก็ยกยอดไปไว้ต่อชาติหน้าบุญมันยังช่วยช้าเกินไปมีศีลธรรมกันที่นี่เดี๋ยวนี้มันก็ช่วยทันทีที่นี่ ศีลธรรมมีรากฐานอยู่ที่ประโยชน์ของคนทุกคน แต่ถ้าเศรษฐกิจแล้วเอาประโยชน์ของกูทั้งตัวกูเป็นหลัก มันคนละอย่างมันจึงให้ผลต่างกันดังนั้น เราต้องช่วยศีลธรรมกลับมา150 เท่า อาตมาจึงเห็นว่าไม่มากเกินไปในการที่จะพูดกันถึงศีลธรรม ข้อกล่าวหาต่อไป เขาว่า มาพูดเรื่องกล้าหาญทางจริยธรรมมากเกินไป นี่เพราะเขาไม่รู้จักมันว่าเป็นความจำเป็น ที่เราจะต้องมีความกล้าหาญทางจริยธรรม เดี๋ยวนี้ทุกคนไม่มีความกล้าหาญ ก็กลัวต่อกิเลสจนตัวงออย่างที่เรียกกันภาษา เด็กๆว่างอ คือตัวงอกลัวกิเลสจนตัวงอไม่มีความกล้าหาญที่จะต่อสู้กิเลสเลย เขากลัวว่ากิเลสจะตายเสีย ก็ไม่กล้าบังคับกิเลส กิเลสเต็มโลกไม่มีใครกลัว ไปกลัวว่ากิเลสจะหมดไปเสียจากโลกนี่มันไม่มีความกล้าหาญ มิลหสุขช่วยเกิดดนตรีให้เกิดบทเพลงให้เกิดการร่ายรำศิลปะแห่งการส่งเสริมราคะมากขึ้นมากขึ้น ดนตรีที่เคยส่งเสริมจิตให้สงบกลายเป็นส่งเสริมจิตให้เร่าร้อน นี่เพราะมิลหสุขเข้ามาซอกมาแทรกแซง ทำให้เกิดศิลปะดนตรีเพลงที่นอกรีต ออกไปจากความมุ่งหมายเดิมคือเพื่อความสงบ